น่าสงสัยน่าสงสัยอิตาโดริ ยูจินั้นเกิดมาได้ยังไงกันนะอืมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven two Channel กับหัวข้อที่ได้มีการเกริ่นไปก่อนหน้าการกำเนิดอิตาโดริ ยูจิแต่ว่าหัวข้อนี้นั้นจะเป็นเพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้นเนื่องจากว่าเนื้อหามังงะที่ได้มีการปล่อยมาทั้งหมดยังไม่สามารถระบุได้อย่างทันทีเลยว่าการกำเนิดของยูจินั้นมันได้เกิดจากการ yes แน่นอนคนนี้ yes แน่นอนจริงๆหรือเปล่าหรือความจริงแล้วอาจจะเกิดจากเด็กหลอดแก้วหรือว่าปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์หรืออาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้นและไม่ใช่สองอย่างที่ได้มีการเกิดมาเอาล่ะใครที่ได้คิดว่ากะเข้ามารับฟังสาระเต็มๆเนี่ยก็ต้องบอกนะฮะว่าคุณอาจจะไม่ได้สิ่งที่คุณนั้นต้องการกลับไปเพราะว่าคลิปนี้นั้นเป็นเพียงแค่การวิเคราะห์เท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วอย่าหวังอะไรที่มันมากจนเกินไปเอาล่ะไม่เสียเวลานะฮะเข้าสู่ประเด็นของเรากันเลยบางคนนั้นอาจเคยเห็นแล้วเนี่ยผมถึงวิธีในการต่อสู้กับเคนจาคุไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ต่างๆด้วยซิกอายของโกโจซาโตรุการทำเรื่องตลกให้กลายเป็นจริงของตัวตลกทาคาบะการใช้ไสยเวทก้นบึ้งในการเข้าต่อสู้อโคสึยูตะแต่ว่าสิ่งที่ได้มีการเกริ่นไปเนี่ยไม่ใช่อะไรนะฮะที่มันแตกต่างจากที่เราได้มีการรับรู้เลยมันจะมีอยู่อย่างหนึ่งเขาคนนี้นั้นสามารถจัดการเคนจาคุด้วยวิธีการตอกสดให้ตายเถอะพอได้ฟังประโยคนี้ปุ๊บคารวะท่านอาจารย์ตามสุภาษิตที่ว่ากลัวพลังคำสาปไม่รู้วิชากลัวภรรยาไม่มีบุตรได้เมียมีพลังคำสาปได้ทั้งวิชาได้ทั้งบุตรนายเนี่ยไม่ธรรมดาจริงนะอิตาโดริจิน <laughs> โอเคเฮฮากันมาเยอะแล้วนะฮะเรามาเข้าสู่กระทู้กระทู้นี้ของ Reddit กันดีกว่ากระทู้นี้นั้นถูกเขียนขึ้นโดยคุณซิมิล่าเวสห้าสองศูนย์แปดกระทู้นี้นั้นมีหัวข้อว่าอิตาโดริจินและเคนจาคุได้ทำพันธสัญญากันบางอย่างในการให้กำเนิดอิตาโดริ ยูจิอืมพอได้อ่านแล้วก็น่าสนใจนะฮะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังแล้วกันเริ่มเรื่องของกระทู้เจ้าของกระทู้ได้มีการอ้างอิงมังงะตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามที่นะตอนนั้นเราจะได้เห็นพ่อของยูจิเป็นครั้งแรกตัวของพ่อยูจิเนี่ยได้พูดออกมาว่าพ่อครับถ้าเกิดพ่อจะมาพูดเรื่องของเธอแล้วก็พ่อเธอจากนั้นปู่ของยูจิเนี่ยก็ได้ตอบกลับตัวแกจะทำอะไรมันก็เรื่องของแกฉันจะไม่ยุ่งฉันขอแค่แกต้องออกห่างจากผู้หญิงคนนั้นจากนั้นพ่อของยูจิก็ได้ตอบกลับคุณพ่อครับอย่าพูดเรื่องแบบนี้ต่อหน้าของยูจิสิจากนั้นปู่ของยูจิก็ได้พูดต่อฉันรู้ดีว่าแกน่ะอยากมีลูกแต่คาโอริไม่สามารถทำให้แกได้คาโอริตัวเธอน่ะได้ตายไปแต่แล้ววินาทีนั้นตัวของเคนจาคุก็ได้ปรากฏมานี่คุณพ่อคะกำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่เหรอและจากตรงนี้ทำให้เราได้ทราบว่าเคนจาคุนั้นยึดร่างของคาโอริเงื่อนไขในการยึดร่างเลยคือเป้าหมายเนี่ยต้องไม่ตายสนิทอาจจะกำลังโรยรินหรืออะไรก็ได้แหละสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวของเคนจาคุมันจะเข้าไปแล้วจากนั้นมันก็ใช้คุณไสยย้อนกลับหรืออะไรสักอย่างนะฮะให้ร่างร่างนั้นเนี่ยกลับเป็นปกติทีนี้เราทราบแล้วว่าเคนจาคุนั้นเข้ายึดร่างของคาโอริและตัวของปู่ยูจิก็ได้บอกว่าตัวของคาโอรินั้นไม่สามารถมีลูกให้แกได้สิ่งนั้นหมายถึงตัวของคาโอริเนี่ยอาจจะเป็นหมัน แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วจินพ่อของยูจิที่ได้ฟังเนี่ยกลับไม่ได้สนใจอะไรเลยเพราะว่าตัวเขาในตอนนั้นค่อนข้างเห่อลูกของเขามากนั่นก็คืออิตาโดริ ยูจินั่นเองทีนี้เจ้าของกระทู้ก็เลยพูดต่อว่าตัวของจินเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นการตายของคาโอริแบบเป็นๆหรอกแต่อาจจะเป็นคุณปู่ของยูจิที่เห็นดังนั้นแล้วคุณปู่เนี่ยก็เลยพยายามจะเตือนว่าคาโอริเนี่ยมันตายไปแล้วนะแต่ก็นั่นแหละในภาคชิบูย่าเนี่ยโจโซเคยถามยูจินะฮะว่าพ่อของนายมีรอยเย็บตรงหน้าผากหรือเปล่าแน่นอนสุดท้ายแล้วคือรอยเย็บนั้นไม่ได้เกิดที่พ่อแต่ว่าเกิดที่แม่นั่นคือคาโอริและไม่ใช่เพียงแค่นั้นเนื่องจากว่าปู่ของยูจิทราบดีนะฮะว่าแฟนของจินเนี่ยหรือว่าแม่ของยูจิมีชื่อว่าคาโอริแต่ว่าปู่ของยูจินั้นกลับเรียกแม่ของอิตาโดริว่าออกให้ห่างจากยายผู้หญิงคนนั้นซะเพราะฉะนั้นแล้วจากประโยคนี้คุณปู่ทราบดีแล้วว่าคาโอรินะตอนนี้ไม่อยู่แล้วแต่ที่อยู่เลยคืออีดอกใครก็ไม่รู้และถ้าเกิดเราสังเกตจริงๆเนี่ยเคนจาคุจะเลือกร่างที่มีความสามารถหรือว่าเป็นผู้ใช้คุณไสยนะตอนนี้นะฮะเคนจาคุได้มีการเฉลยถึงอาคมของแม่ยูจิหรือคืออาคมของคาโอริชื่อของอาคมนั้นเลยคือ Anti Gravity System หรือเราสามารถแปลไทยได้ว่าอาคมต่อต้านแรงโน้มถ่วงเจ้าของกระทู้ก็เลยคิดต่อว่าถ้าอย่างนั้นแล้วก็แปลว่าตัวของคาโอรินั้นคือผู้ใช้คุณไสยมาตั้งแต่แรกแล้วและพอเคนจาคุทราบแบบนี้ตัวของมันเนี่ยก็เลยเข้าไปยึดร่างและจากนั้นก็เลยขโมยอาคมกลับมาทีนี้อาจจะมีบางคนสงสัยเอ๊ะทำไมเจ้าของกระทู้ถึงได้คิดว่าตัวเขาเป็นผู้ใช้คุณไสยตั้งแต่แรกแล้วทำไมถึงไม่คิดว่าเคนจาคุเข้าไปยึดร่างและจากนั้นก็เป็นการปลุกพลังอาคมขึ้นมามันจะไม่ใช่แบบนั้นแน่ๆนะฮะเพราะว่าคุณลองคิดกลับกันดูนะตอนนั้นที่เคนจาคุเข้าไปยึดร่างแม่ของยูจิถ้าเกิดแม่ของยูจิเป็นคนธรรมดาจริงๆนะเคนจาคุจะไร้ซึ่งอาคมกลับมาเว้ยเพราะว่าสมองแม่ของยูจิเนี่ยมันจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ปกติแล้วนะฮะเคนจาคุใช้ความสามารถในการปลุกความสามารถของผู้คนปกติให้กลายเป็นนักคุณไสยได้ด้วยการเปลี่ยนแปลงสมองในการปลุกความสามารถของพลังอาคมให้ตื่นขึ้นนั่นเกิดจากความสามารถของมุยเทนเป็นหรือความสามารถของมาฮิโตะอีตัวน่ารังเกียจของพวกเรานั่นเองดังนั้นแล้วจึงสามารถฟันธงได้ว่าคาโอรินั่นคือผู้ใช้คุณไสยมาตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าเคนจาคุเนี่ยเข้าไปยึดร่างและสิ่งที่เราไม่สามารถฟันธงได้เลยคือตัวของแม่ยูจินั้นตายยังไงและถึงแม้เราจะไม่สามารถฟันธงได้เราก็สามารถพอคิดได้ว่าการที่ตัวของแม่ยูจิบาดเจ็บจนเจียนตายและคุณปู่ยูจิเห็นแบบนั้นเนี่ยก็น่าจะเกิดจากฝีมือของเคนจาคุไม่ผิดแน่ดังนั้นแล้วพอเคนจาคุลงมือในการโจมตีปุ๊บก็ลงมือในการยึดร่างของคาโอริต่อมันก็แค่นั้นเพราะฉะนั้นแล้วเจ้าของกระทู้อย่างซิมิล่าเวทห้าสองศูนย์แปดเนี่ยก็เลยพยายามจะขนานนามยูจิว่ายูจินั้นคือลูกของผู้ใช้นักคุณไสยอย่างคาโอริเพราะว่าคาโอริมีพลังอาคมมาตั้งแต่แรกแล้วดังนั้นแล้วเรื่องราวเบื้องหลังของยูจิต่อให้ยูจินั้นจะเกิดจากเคนจาคุมาจริงๆแต่ว่าร่างของคาโอรินั้นก็ไม่ใช่ร่างธรรมดาธรรมดาที่เป็นคนปกติแต่ว่าคือร่างของผู้ใช้นักคุณไสยถึงแม้ในตอนนี้อดีตของยูจิจะยังไม่ถูกเปิดแต่ว่าเราเนี่ยพอทราบจากการย้อนอดีตครั้งแรกที่ยูจินั้นถูกยูตะแทงใช่ป่ะดังนั้นแล้วเราอาจจะสามารถคาดการณ์ได้ว่าอาจจะมีการย้อนอดีตแบบนี้เกิดขึ้นอีกเมื่อตอนที่ตัวของยูจินั้นกำลังปางตายหรือว่าสาหัสอะไรทำนองนั้นและก็จะมีอีกรูปหนึ่งนะฮะในมังงะตอนที่สองร้อยสิบห้าถ้าเกิดใครจำได้นะฮะในตอนที่ตัวของยูจิเนี่ยได้รับความเมตตาจากสุคุนะที่ตัวของอุราเมะบอกว่าท่านสุคุนะฆ่าฆ่าหมอนั่นเลยดีไหมสุคุนะเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาไม่ต้องหน้าของหมอนั่นก็ตลกดี คล้ายกับผู้ชายที่กำลังอ้าปากที่ฮาริมะปอลอนะฮะถ้าเกิดพูดถึงฮาริมะเนี่ยจริงๆแล้วฮาริมะมันคือบ้านเกิดขององเมียวจิหรือว่าพวกหมอผีนั่นเองดังนั้นเราอาจจะสามารถเป็นในได้ว่าตัวของยูจินั้นมีของกะซ่อนอยู่และอย่างที่เราทราบกันนะฮะว่าเคนจาคูนั้นใช้ระยะเวลาในการดำเนินการเรื่องของเกมคัดออกหรือว่า Culling Game เนี่ยมันนานมากนะฮะประมาณพันปีได้เลยเพราะฉะนั้นแล้วแผนการที่มันได้วางไว้ไม่ใช่แผนการโง่ๆหรือว่ากะโหลกกะลาแน่ๆเพราะฉะนั้นแล้วตัวของเขาเนี่ยจึงได้ทำการเตรียมการผูกพันธะกับผู้ใช้นักคุณไสยในสมัยก่อนๆว่าให้กลับมาเกิดณชาติปัจจุบันเพราะฉะนั้นแล้วเจ้าของกระทู้จึงได้คิดว่าบางทีแล้วการเกิดขึ้นของอิตาโดริยูจิอาจจะไม่ใช่เรื่องปกติแต่เป็นการทำพันธะบางอย่างให้ลูกที่ได้เกิดขึ้นเนี่ยมีสายเลือดของจินไปด้วยพอถ้าเกิดเราดูจากสีหน้าและแววตาของจินนะฮะแหมทรงผมดูนั่นนี่นู่นแล้วกับตัวของยูจิมันน่าคล้ายพ่อนั่นแหละนะจะบอกว่ามันไม่เหมือนพ่อเลยก็ไม่ใช่ดังนั้นแล้วถ้าเกิดเราจะมาคิดว่าการเกิดของยูจิมันเกิดจากพลังของวิทยาศาสตร์หรือว่าเด็กหลอดแก้วหรือว่าพวกแบบมดลูกที่ได้แบบดึงออกมาจากร่างของคาโอริและจากนั้นก็ได้มีการผสมปนเปอะไรเงี้ยมันคงไม่น่าเกิดกลายเป็นอิตาโดริยูจิได้ดังนั้นแล้วการกำเนิดเด็กคนหนึ่งเนี่ยต้องมีการตกไข่ที่ได้เกิดจากมดลูกซึ่งตรงนี้นั้นคาโอริหรือเคนจาคุนั้นมีต่อมาเลยคือสเปิร์มเว้ยสเปิร์มเนี่ยแน่นอนนะฮะว่ามันไม่ได้เกิดจากการที่เคนจาคุเข้าไปแบบดึงกางเกงของจินแล้วก็ ไม่ใช่อย่างนั้นแน่นอนนี่เหี้ยยิงเข้าปากไม่ท้องนะมันต้องแบบเป็นแนวตอกสดๆยิงในเท่านั้นน่ะดังนั้นแล้วจึงสามารถคิดได้แค่สองอย่างนะหนึ่งเลยคือต้องเกิดจากพันธสัญญาที่ได้เกิดขึ้นระหว่างอิตาโดริจินและตัวของคาโอริแม่ของยูจิหรือไม่ก็อาจจะเกิดจากการที่จินกับคาโอริเนี่ยเย็ดกันก็ได้นะมันตอบยากมากนะฮะแต่ว่าถึงอย่างนั้นแล้วเนี่ยการที่แบบเย็ดกันมันก็ไม่ได้แปลว่าจะมีเว้ยเพราะปู่ของยูจิเคยบอกว่าคาโอริมันมีให้แกไม่ได้อะเพราะฉะนั้นแล้วจึงตีท่าไปทางที่ว่าคาโอริอาจเป็นหมันเพราะฉะนั้นนะตอนนี้ตัวผมนะฮะจึงได้เอ็นเอียงไปทางที่ว่าอาจจะเป็นแนวการทำพันธสัญญาบางอย่างนะฮะเพื่อให้การกำเนิดยูจิเนี่ยกำเนิดขึ้นมาน่าจะประมาณนั้นแหละเพราะว่าตัวของยูจิเนี่ยมีเชื้อพ่อแน่นอนอันนี้ผมแบบค่อนข้างมั่นใจนะแต่ก็ไม่กล้า confirm หรอกแล้วก็มั่นใจอีกอย่างหนึ่งว่าตัวของเคนจาคุเนี่ยไม่น่าลงไปอมออกออกให้แน่นอนอ่ะอันนี้ค่อนข้างมั่นใจคือเข้าใจว่าอยู่พันปีอาจจะเหงาอาจจะแบบโอ้โหนี่แหละสิ่งที่ต้องการมานานโหห้าหกจัดเลยจากนั้นก็เอาสเปิร์มของพ่อยูจิมาผสมอันนี้คือเป็นไปได้แต่ส่วนตัวแล้วคิดว่าไม่น่าเป็นไปอย่างนั้นนะมันจะปวดหัวหนักเลยแค่คิดว่าเคนจาคุมีน้ำเปิดหน้านี่กูก็แบบไอสัตว์แม่งไม่สมเป็นตัวร้ายเลยไอ้เหี้ยมาตัวร้ายแบบไหนว่ามีน้ำเลอะหน้าหืม เหนื่อยเลยนะนั่นน่ะโอเคคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะฮะก็ต้องขอประทานอภัยถ้าเกิดใครที่รู้สึกฟังแล้วแม่งแบบไร้สาระมากอะไรเงี้ยก็ต้องกราบขอประทานอภัยด้วยแล้วกันนะฮะบางคนเนี่ยอย่างอายุน้อยๆเนี่ยมัธยมปลายเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเนี่ยที่ฟังแล้วรู้สึกแบบโหพี่แม่งพูดเรื่องออกออกพี่แม่งพูดเรื่องเย็ดอะไรเงี้ยอาจจะแบบรับไม่ได้นะฮะมันก็มีอยู่แต่คือผมอายุเยอะแล้วไงผมก็เลยพูดเรื่องแบบนี้ออกมาไม่ได้มีความตื้นเขินแล้วแต่ก็พยายามใช้คำที่ระวังอยู่นะถ้ายังไงแล้วคลิปนี้ขอลาไปก่อนใครที่พยายามในการหาโดจินของคาโอริกับจินเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าอย่าเสียเวลาเลยเพราะว่าผมนั้นเสียเวลาหามาก่อนคุณแล้ว <laughs> ไม่ได้เยี่ยเลยครับไม่ได้เยี่ยเลยเจอแต่โนบาระเนี่ยโอ้ยเบื่อละบ๊ายบายครับสวัสดีครับ